อือหือ อร่อยมาก
อัสสลามุอะลัยกุมครับ อยู่กับขยันแดกกับฮาลาลเอ่ยฮาลาลใจ แนะนำร้านลับๆร้านเด็ดๆและอร่อย วันนี้เราอยู่ที่ครัวหน้าบ้าน by ซีรอสผัดไทย ชื่อก็บอกว่าผัดไทยก็จัดไปกับผัดไทยกุ้งสดตัวโตๆ
กุ้ง
top บนผัดไทยที่มันน่ากินเหลือเกินต่อมาคือผัดไทยทะเลเส้นกรอบกรอบกรอบทุกคนดูนี่มันฉ่ำมันจุยซี่ดูกุ้งกับปลาหมึกเซ่เนื่องกับราดหน้าเนื้อหมักนุ่ม
ต่อ กรอบ ต่อ
เนื้อเขาชิ้นใหญ่มากทุกคนดูควันขโมงเลยไปบิสมิลลาห์
จะ หอม
มีผัดไทยไม่มีหอยทอดได้ไง
กับ
หอยทอดอส่วนหอยนางรม
ว้าว
ดูหอยสีขาวมาก เมนูที่อยากแนะนำอีกหนึ่งเมนูก็คือทะเลกระทะร้อนดูทุกคนดูกุ้งสิ ว้าวทุกคนกุ้งตัวใหญ่มากบิสมิลลาห์
ทุกคน
จุยซี่ซีรอสผัดไทยอะทะเลของเขาตัวใหญ่และก็ชิ้นใหญ่มากได้สะใจฉ่ำใจไม่ใช่มีแค่ผัดไทยนะทุกคนยำมีทะเลแล้วก็มีคั่วไก่ด้วยทุกคนเมนูเขาหลากหลายมากเลยนะนี่สิ
ร้าน ครับ กิน และ มี ดู จัด
ไปบิสมิลลาห์ ทุกคนนี่คือหมึกกระเทียมดูปลาหมึกชิ้นใหญ่มากขออนุญาตเข้าปากนะบิสมิลลาห์ไทยซีรอสราคาไม่แพงเดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้นะทุกคน
ผัด ติดตามเพจขยันแดกด้วย
ไว้เจอกันใหม่กับขยันแดกอัสสลามุอะลัยกุม